มื้อนี้สองตายายก็มีกิจกรรมตามเดิมคือเคยเฮ็ดมาทุกทุกวันล่ะจ้า มื้อนี้พ่อลุงเลาก็เกี่ยวหญ้าให้งัว งัวแม่ท้องออกคอกบ่ได้จ้า ก็เอาไว้ในคอก ส่วนตัวออกได้ก็เอาออกไปล่ามข้างนอกเนาะจ้า เป็นหยังคือบ่ใช้เครื่องเกี่ยวคือเพิ่น เครื่องตัดหญ้าก็มีเพิ่นว่าเนาะ บางมื้อ <laughs> คนเนาะ บางมื้อก็จะมีน้ำมัน บางมื้อก็จะบ่มีเด้อจ้า ก็เลยใช้มือเกี่ยว นี่ล่ะจ้า ตัวแม่มานแม่สาว ที่เพิ่นท้องแก่แล้วใกล้คลอด ก็เลยเอาออกคอกบ่ได้จ้า เพิ่นย่างบ่ค่อยถนัด ป่าข้าวของเราก็กำลังงาม กำลังเจริญเติบโต คอยดูแลกันไปจ้า ถอนหญ้าเกี่ยวหญ้าออกให้ข้าวบ่รกรุงรังเนาะจ้า เฮ็ดไปตามชาวนาเรานี่ละ เหนื่อยเราก็พัก หายเหนื่อยเราก็ทำจ้ะ สองตายายจะเป็นกิจวัตรล่ะจ้า ออกจากทำกิจกรรมทางนาก็เข้าสวนผัก เข้าสวนผัก เบิ่งผัก
โอ
เบิ่งต้นไม้เรา
้
ดาหญ้าพริก ดาหญ้าของเราไปเนาะจ้า ต้นใดเพิ่นแก่แล้วเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์จ้ะ เพื่อจะต่อยอดไว้ปลูก ไว้กิน ไว้ใช้ของเราต่อไปอีก บ่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่นเนาะจ้า พอประหยัดได้เราก็ประหยัดต้นทุนเรา เพราะรายได้เรายังบ่ทันได้อยู่ตัวหรือเป็นหลักได้จ้า เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ของตัวเองต่อไปจ้า จะเฮ็ดจั่งซี้กิจวัตรประจำวันของเราเนาะจ้า ปลูกทุกอย่างที่ชุมชนเราบริโภคและก็ตัวเราเองจ้า เพื่อที่จะต่อยอดเป็นค่ากินค่าใช้ของเราจ้า สู้สู้จ้าทุกคน